กราบเรียนทุกท่านที่ติดตามช่องของ droidsans เรามานะครับ ผมมีข่าวจะแจ้งว่าผมได้ไปจับได้ใบดำมาครับ มันคือใบดำใบนี้ มันคือบัตรเชิญจาก OPPO ครับที่เขาส่งมาให้เรา เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันดีกว่าว่าเขามีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราบ้าง Get closer ว้าวกางออกมาดูก่อนมีลูกเล่นนิดนึงพับ ทาดา อันนี้คือเป็นบัตรเชิญไปร่วมงานเปิดตัวครับผม OPPO 2019 Innovation Event นะครับ ก็คือเป็นงานเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่นั่นเอง โดยงานจัดขึ้นที่กรุงบาร์เซโลนาประเทศสเปนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเดินทางไปกรุงบาร์เซโลนาประเทศสเปนพร้อมกันเลยครับ ยังไม่ถึงเวลา อันนี้วันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับผมตอนนี้เพิ่งวันที่ 10 กว่าๆเท่านั้นเอง ยังมีเวลาให้เตรียมตัวอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเดียวกับที่มีงาน Mobile World Congress นะครับที่เหล่าบรรดาค่ายมือถือและเทคโนโลยีต่างๆครับจะขนอุปกรณ์ของเล่นและก็ device ใหม่ๆ ไปเผยโฉมกันในงานนั้นนะครับ แน่นอนว่าเราไปเดินงาน OPPO แล้วเราก็จะไม่พลาดงานต่างๆเหล่านั้นด้วย เดี๋ยวมาไล่พร้อมกันดีกว่าครับว่าแต่ละค่ายเนี่ยเขาจะเอาอะไรมาโชว์บ้าง อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube ของ droidsans Channel นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่กันด้วยนะครับ เริ่มกันจากสปอนเซอร์หลักของเราครับ ที่ให้ตั๋วเราไปทำงาน ขอบคุณมาก ๆ ไปเองมาหลายปีรอบนี้มีสปอนเซอร์ช่วยจ่าย อันนี้เราก็จะไปดูงานเปิดตัวของเทคโนโลยีใหม่ที่มีข่าวออกมาก็คือเรื่องของตัวกล้องนะครับ 10x lossless zoom ก็คือ การใช้กล้องมือถือเนี่ยซูมภาพได้ถึงระยะ 10 เท่า และก็แทบจะไม่เสียรายละเอียดออกไปเลย เดี๋ยวเราดูครับว่าจะเป็นยังไง ของจริงจะเทพแค่ไหน และอีกเทคโนโลยีหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือครับ ที่เขา demo ว่าระบบเซ็นเซอร์แบบใหม่เนี่ยมันจะสแกนได้พื้นที่กว้างขึ้น จากเดิมมันต้องแตะตรงที่ตำแหน่งที่มีแสงขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าเซ็นเซอร์ตัวใหม่ที่ทาง OPPO คิดค้นขึ้นมาเนี่ยมันแตะไปจุดไหนก็ได้ ก็สามารถปลดล็อกหน้าจอได้ เรื่องต้องตัวอักษร O OPPO ต่อไปต้องเป็น OnePlus อ่ะเดี๋ยวค่อยเรียงย้อนกลับไปตัว ABC แล้วกันนะ OnePlus ก็เห็นว่าจะมีงานครับแต่เหมือนกับว่าจะเป็น งานเชิญแบบปิดตัวนะครับไม่ใช่ปิดตัวดิเนี่ยเรียกว่าเป็นปาร์ตี้ปิดปิดอ๋องงอีกอะไรเนี้ย เป็นปาร์ตี้แบบปิดคือ invitation only ต้องมีบัตรเชิญถึงจะได้ไปร่วมงาน แต่ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าจะเปิดตัวอะไร คร่าวๆนี่รู้แค่ว่าเป็นมือถือ 5G นะครับต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เราเช็คเมลแล้วนะครับ เช็คกล่องจดหมายแล้ว ยังไม่มีบัตรเชิญมา เพราะฉะนั้น OnePlus อาจจะไม่ได้ไป แต่เขามาในงาน Mobile World Congress เดี๋ยวไปเจอกันแน่นอน O P Q R R มีไหม R17 <laughs> ไม่ใช่ S S ก็ต้อง Samsung ครับต้องบอกก่อนว่า Samsung เนี่ยกำลังจะเปิดตัว Galaxy S10 นะครับ แต่รอบนี้ไปจัดที่ซานฟรานซิสโกคนละฟากฝั่งกับบาร์เซโลนาสเปนของเราเลยนะครับ ซึ่งงานเปิดตัวเขาเนี่ยคือวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็แค่ว่าในงานนั้นก็จะมี S10 S10 Plus S10e แล้วก็อาจจะมีตัวฝาพับเงือบงาบเงือบงาบอีกตัวหนึ่ง คิดว่าอาจจะมีงานพิเศษที่ Mobile Congress นะครับ คือที่สเปนเนี่ยอาจจะมีแค่บูธ Samsung ให้เราไปทดลองสัมผัสตัวเครื่องทั้งหมดที่เปิดตัวเท่านั้น แต่ไม่น่าจะจัดงานเปิดตัวแยกแน่นอน ถัดจาก Samsung ก็ต้องเป็น Sony ครับ เห็นว่าตอนนี้นะครับกำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อยู่ ในข่าวเนี่ยคือมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกัน คือ Xperia XZ4 อีกตัวนึงก็คือ Xperia XA3 เอ้าทำไมไม่เป็น XA3 ล่ะ อีกตัวหนึ่งคือ Xperia XA3 นะครับผม หรือว่า XZ4 กับ XA3 นั่นเอง ตัวทั้งสองรุ่นเนี่ยมีภาพออกมาแล้วนะครับ ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจออัตราส่วนแปลกๆ ยาวกว่าปกติ เพราะว่าเลือกใช้เป็น Cinema Wide Display นะครับ 21:9 คืออย่างนี้เลยอ่ะ ยาวเป็นแท่ง ย้อนกลับไปถ้าเกิดจะนึกถึงก็คือตัว LG Chocolate มีเพลงด้วยใช่ไหม Chocolate Love Chocolate Love ลองนี่เหรอ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ นั่นเป็นมือถือรุ่นแรกและรุ่นเดียวมั้งที่มีหน้าจอ 21:9 สมัยนั้นเป็น feature phone อยู่เลย ไม่ได้เป็นแบบสมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้นะครับ เฮ้ยลืม นอกจากหน้าจอยาวๆแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องของตัวชิปเซ็ต Snap 855 แล้วก็กล้องหลัง 3 ตัว Triple Camera เป็นครั้งแรกของ Sony STUV ตัว V ยังไม่มีข่าวว่าไปงานนะ แต่ว่าเหมือนกับ vivo จะเปิดตัว V15 Pro ที่อินเดียวันที่ 20 เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีการยกเอาพวกของใหม่ๆเนี่ยไปโชว์ในงาน mwc ด้วยเปล่า เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวออกมา W X X ก็ต้อง Xiaomi ใช่แล้วครับ อันนี้ Xiaomi เราได้บัตรเชิญมาแล้วเหมือนกันนะครับ โดยงานเปิดตัวของ Xiaomi เนี่ยจะเริ่มเป็นช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 24 ซึ่งคำนวณจากเวลาไทยแล้วเนี่ยก็น่าจะไปเป็นช่วงบ่ายๆนะครับ Xiaomi นะครับจากตอนแรกที่คิดว่าจะไม่มีข่าวอะไรเลยนะครับ แต่กลายเป็นว่าช่วงปลายเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยกลับเอามือถือจอพับออกมาโชว์นะครับ เรียกว่ากางออกมาพับพลิก2ด้านนะครับ เรียกว่าเป็นท่านประธานออกมาโชว์เองเลยด้วยซ้ำนะครับ แถมยังมีข้อมูลเรื่องของดีไซน์มือถือรุ่นใหม่ และก็ตัวกล้องอีกด้วยนะครับทำให้คาดว่าในงานนี้นะครับ Xiaomi เองก็จะเปิดตัวมือถือด้วยกันอย่างน้อย 3 ตัว เอ๊ะหรือ 2 ตัว 3 แล้วกันนะครับ ตัวแรกน่าจะเป็น Xiaomi Mi Mix 3 ที่รองรับ 5G นะครับ ตัวที่2เนี่ยน่าจะเป็น Xiaomi Mi 9 และตัวที่3เนี่ยก็คือมือถือจอพับ ซึ่งอาจจะใช้ชื่อว่าเป็น Mi Mix Flex นะครับ ยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นชื่ออะไร แต่ว่า Flex ก็ย่อมาจาก Flexible หรือว่าโค้งพับงอได้อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีอะไรมาเผยโฉมกัน แต่เรามีรายงานสดจากงานให้ชมกันแน่นอน X Y Z ย้อนกลับมา A B C D ชุบๆมาถึงตัว H นะครับ นั่นก็คือ Huawei Huawei ในงานนี้นะครับ ตอนแรกก็คาดกันว่าจะเป็นการมาของตระกูล P Series P30 และ P30 Pro แต่ทำไปทำมาข้อมูลข่าวไม่ออกมาสักที แต่ก็มีรายงานนะครับว่าเหมือนกับกำลังดูเรื่องของตัวกล้องกันอยู่นะครับว่าจะพัฒนายังไงต่อไป แล้วก็อาจจะต้องเลื่อนกำหนดการเปิดตัวเป็นช่วงปลายเดือนมีนาคม เหมือนเมื่อช่วงที่เปิดตัว P20 กับ P20 Pro นะครับ โดยการ mwc รอบนี้นะครับที่สเปนเนี่ยคาดว่าจะใช้เวทีนี้นะครับเปิดตัวมือถือ 5G นะครับแล้วก็ชิปเซ็ต 5G รวมถึงสมาร์ทโฟนพับหน้าจอได้ เพราะว่าในภาพบัตรเชิญร่วมงานเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นตัวชึบ แบบนี้อยู่เป็นเหมือนตัว V นะครับ ซึ่งดูจากโครงสร้างแล้วน่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่พับกลางกลางพับ แต่ต้องบอกว่าเราไม่เคยเห็นภาพมือถือจอพับจากทางหัวเว่ยที่เป็นทางการเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอเซอร์ไพรส์ในงานว่าหน้าตาจะออกแบบไหนแล้วก็ฟีเจอร์จะเป็นอย่างไร แต่ใครที่รอ P Series อันนี้บอกได้เลยว่ายาวไปเลยมีนานู่นแหละ H I J K L LG ตอนนี้กระแสของ LG ในบ้านเราอาจจะค่อนข้างเงียบเหงาซายพักหนึ่งเพราะว่าจริงๆค่ายนี้เนี่ยถอนตัวจากตลาดประเทศไทยไปได้ ร่วม 2-3 ปีแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงในตลาดโลกเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ให้เขาอยู่ เพราะว่า เขายังมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับฝั่ง LG เองเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบเสียงกับดีไซน์ตัวเครื่องที่สวยงาม อย่างรุ่นล่าสุด LG V10 ThinQ เนี่ยก็เป็นรุ่นหนึ่งที่มี 3 กล้องหลัง แล้วก็ฟีเจอร์ถ่ายภาพแชะเดียวได้ 3 ภาพ 3 ระยะ ระบบเสียงก็ยังมีการพัฒนาเรื่องของตัว Quad DAC แล้วก็ระบบลำโพงที่ใช้วัสดุหรือว่าพื้นผิวเนี่ยเป็นตัวกระจายเสียง ซึ่งเสียงก็ดังอลังการมากทีเดียว คราวนี้ก็ต้องเรามาดูว่าตัว LG G8 ThinQ นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเปิดตัวออกมาด้วยฟีเจอร์ใหม่อะไร เพราะจากภาพสเก็ตล่าสุดและภาพ render ที่ออกมาเนี่ยตัวกล้องหลังทั้ง 3 เนี่ยมันหายไปนะครับกลายเป็นกล้องหลังคู่เท่านั้น ถัดจาก L ก็มาต่อที่ M กับ Motorola ครับผม ค่ายนี้เนี่ยเพิ่งทำการเปิดตัว Moto G7 แล้วก็ G7 Plus แล้วก็ G7 Power ไปที่บราซิลประเทศสเปนนะครับ คาดว่ามือถือในกลุ่ม Mid Range นะครับ ช่วงสเปคกลางๆเนี่ยก็จะมาเผยโฉมในงานนี้ด้วยนะครับ เรียกว่าเอามาโชว์ในฝั่งยุโรปกันต่อ แต่ว่ารุ่นท็อปอย่าง Moto C4 นะครับ ที่จะใช้ชิป Snapdragon 855 มาพร้อมกับดีไซน์ที่จะต่อ Moto Mod ได้เหมือนเดิมเนี่ย ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเผยโฉมในงานนี้เลยหรือเปล่านะครับ และคาดว่าถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยก็จะมาด้วยกัน 2 รุ่นก็คือ Moto C4 Play แล้วก็ Moto C4 ที่เป็นรุ่นเรือธง แต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะว่าทาง Motorola เองอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับนำเอารุ่นฝาพับ Moto Razr ยอดฮิตเนี่ยกลับมาทำใหม่ แต่เป็นมือถือจอพับได้ ในทรงของตัว Razr คือจากหน้าตา Razr เดิมๆที่เป็นฝาพับอยู่แล้ว พอกางมาปุ๊บ ก็จะเป็นจอยาวด้านในครับ ถ้าเกิดมาแบบนี้จริงก็น่าสนใจเหมือนกันครับ M แล้วมาต่อที่ตัว N นะครับ ก็คือ Nokia หลายๆคนอาจจะรอ Nokia 9 PureView กันอยู่ใช่ไหมรอบนี้ครับมาแน่นอนกับมือถือ Penta Camera กล้องหลัง 5 ตัว คงไม่มีใครกล้าทำและน่าจะเป็นค่ายเดียวหรอมั้งที่ทำในตอนนี้นะครับสำหรับมือถือที่มีกล้องหลังถึง 5 ตัว เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเรื่องของรูกล้องนี่มันก็โห จนหลายคนนี่แอบสยองขนลุกกันไปรอบนึงแล้วนะครับแบบอาจจะเป็นโรคกลัวรูอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่กลัวรูนะครับ <laughs> เรื่องของดีไซน์หน้าตาภาพ render น่าจะเห็นมันครบหมดแล้ว แต่ที่ยังไม่ทราบคือเรื่องของสเปคนะครับว่าสุดท้ายแล้วตัว Nokia เนี่ยจะเลือกหยิบใช้ Snap 845 จากข้อมูลที่หลุดตอนแรก หรือว่าจะเลือกใช้ Snap 855 ตัวใหม่ไปเลย แต่น่าจะยังมีรุ่นที่เป็นความลับอยู่นะครับ เพราะปกติแล้วในงาน mwc เนี่ย Nokia จะเปิดตัว 3-4 รุ่น คือตอนนี้ถ้ามี Nokia 9 PureView แล้ว 1 ตัวครับ อีก 2 ตัวก็จะเป็นรุ่นกลางๆออกมาอีก แล้วก็อาจจะมีตัวรุ่นคลาสสิกที่กลับมาทำใหม่ อย่างเช่นเมื่อ 2 ปีที่แล้วมี Nokia 3310 ปีที่แล้วมี 8810 ถูกไหม รอบนี้จะเป็นอะไรมา ผีเสื้อตัวไหนดีอ่ะเอ๊ะจะเป็น N-Gage เจ้าสายเกมกันมาอีกรอบนึงไหมเพราะว่ากระแสสมาร์ทโฟน gaming มันกำลังแรงถูกปะถ้ามี Nokia N-Gage ก็น่าสนใจนะ N Nokia แล้วมา N Nubia ครับ อันนี้ Nubia ก็ เหมือนกับอยู่ดีก็มีข่าวโผล่มาเลย เอ้ย เราจะเปิดมือถือจอพับนะ ไปลองชมกันได้ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ เพราะว่า นูเบียนี่ก็สถานการณ์ในบ้านเราก็เงียบหายไปเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเอายังไงกันแน่นะครับ รุ่นใหม่ก็ไม่ได้เอาเข้ามาขายเลยนะครับ N O โหกลับมาที่ Oppo สปอนเซอร์ของเราอีกแล้ว ว้าว ย้ำอีกทีนึงเผื่อใครลืม Oppo จะเปิดตัวนะครับ ในงานนี้วันที่ 23 นะครับ จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีกล้องซูม 10 เท่าแบบ lossless ถ้าเกิดมือถือของคุณเนี่ยสามารถซูมได้ 10 เท่า แล้วก็ไม่เสียรายละเอียด จะดีแค่ไหน เอาไว้ซูมโอป้าในคอนเสิร์ต เขาห้ามเอากล้องเข้าแล้วก็มือถือเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกเทคโนโลยีหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องสแกนในจุดๆเดียวแล้ว ไปสแกนจุดอื่นก็ได้บนหน้าจอมันก็สะดวกขึ้นถูกไหมว้าวโคตรขายของเลยแต่ไม่เป็นไรเขาพาเราไปขายของให้ได้เดี๋ยวไว้เราดูกันว่าในงานนี้เขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราครับ เฮ้ยพูดเหมือนตอนแรกเลยนี่หว่า <laughs> ใครที่มีคำถามอะไรนะครับ หรืออยากให้เราไปสัมผัสพิเศษรุ่นไหนที่เปิดตัวในงานนี้นะครับ มาทิ้งคำถามมาคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ เพราะตอนที่เราไปจับเครื่องจริงเนี่ยจะได้ทดสอบให้ดูกันไปเลย